ที่จริงในรายการก็จะมีของขวัญแจกเยอะอะเนาะ แต่เผอิญน้องวนิดายังไม่ได้ของขวัญ อาจารย์ท่านก็ถามว่าได้ได้อะไรครับ น้องบอกยังไม่ได้ คือของขวัญนี่สำคัญนะสำหรับเด็กๆเนาะ ต้องขอขอบคุณโมทนาบุญผู้ใหญ่ใจดีนะที่ส่งกันมาเนี่ย เด็กกับของขวัญขนมเนี่ยเป็นของคู่กัน แม้จะไม่เจอตัวจริง แต่ว่าเราก็มีไปรษณีย์ส่งเนาะ มีเคอรี่มีอะไรต่างๆส่งไปถึงที่ได้หมดเลย ช่วงจับรางวัลเนี่ย หรือช่วงตอบคำถามที่มีรางวัลให้เนี่ย เขาจะจ้องตาแป๋วเลยนะ จ้องตาเป็นมันเลย โดยเฉพาะบางทีลูกล้อหมุนน่ะชื่อเยอะๆเนาะ น้องบางคนได้เนี่ย ถึงกับกระโดดเลยนะ กระโดดแบบโหกระโดดไปในบ้านเลยอย่างเงี้ยก็ดีใจมากเลยอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นบรรยากาศสำหรับ เด็กตัวน้อยๆเนาะที่มาร่วมงานกัน คราวนี้เนี่ยในเรื่องของกิจกรรมออนไลน์เนี่ย ก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่คิดว่าไม่น่าจะจัดได้แต่ก็จัดได้ คือทุกทีเนี่ยชมรมพุทธเนี่ยจะจัดค่ายเป็นประจำเลย ค่าย เทอมหนึ่งเทอมสองค่ายปิดเทอม เล็กค่ายปิดเทอมใหญ่ เรียกว่าจัดค่ายหลายสิบค่ายต่อปีเลยนะ มหาศาลแล้วก็มีคนน้องๆนักศึกษาเนี่ยมาเข้าค่ายเยอะมากเลย แต่ปีสองปีนี้จัดอะไรไม่ได้เลย ไม่สามารถรวมกลุ่มจัดกิจกรรมได้ ทางฝ่ายงานมหาวิทยาลัยก็มองว่าถ้าปล่อยอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว น้องๆนัก นักศึกษาน้องๆนิสิตมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ จะขาด ในเรื่องของศีลธรรมไป ก็จึงเกิดโปรเจกต์ในการลองจัดค่ายออนไลน์ดู เออแปลกดีเนาะ ปกติค่ายมันเหมือนต้องมารวมตัวกัน แต่ว่าคราวนี้ลองจัดค่ายเป็นออนไลน์ดู ลองนำร่องดูว่าเป็นยังไง ก็ปรากฏว่ามีน้องๆที่เข้ามาเนี่ย ก็ประมาณหลักสิบเนาะ ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณเนี้ย ที่ได้มาเข้าค่ายกัน ก็มาสมัครมาแบบงงนี่แหละ พี่ก็ชวนมาแล้วก็ ดูว่ามันไม่มีอะไรต้องลงทุนอะไรมากมาย ก็แค่เข้าลิงก์มาต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมมา ในกิจกรรมนี้ก็จะเหมือนเหมือนกับค่ายจริงๆเลยนะ มีการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ฟังธรรมนั่งสมาธิ รวมถึงฝึกเรื่องของความดีสากลด้วย